สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ อ่ะ มื้อนี้มาฮอดมาถึงนะคะ คุณแม่ตั้นนะคะ FC บอกว่าให้มาตามตัวเลขหน่อย แม่ๆ ก็มาหลายคน คุณยายสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยาย แม่ตั้นสวัสดีจ้า
จ้า
อันนี้เด้อีหยังนี่ สวัสดีค่ะ
นาง สวัสดี สวัสดีแม่นาง
กองทัพบกตัวนี้ใส่เสื้อ สวัสดีหรือยัง หลานยายตัน สวัสดีค่ะ นี่ ทางนี้ดีกว่าพี่น้องนะคะ มื้อนี้มาอยู่ที่บ้านของคุณยายตั้นนะคะ ไม่ได้อยู่ทุ่งนาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ นั่งนำแน่
มินตันมาพี่
แม่เป็นจังได บ่ได้มาหลายงวด ได้เข้าบ่ เว้าสู่ FC ฟังแน่ บ่ได้มาตั้งว่าหลายงวดแหม
เข้าอยู่หากบ่ได้กลับ
ฮะ
เว้าตามตรงเลยเนาะ
เข้าอยู่แต่บ่ได้กลับ
เออ อันซื้อ 05 นะไหม
เลขอีหยังแม่ ได้เลขอีหยังมา
ได้เลขอัน 5005 นี่แหละ
5005 ได้มายังไงคุณแม่
เอ้า อันก็ฝันนี่ละ อันตัวนี้น่ะนะจังซื้อ
ฝัน ฝันว่ายังไง
ฝันว่าอัน อย่าลืมหา ลืม 05 เด้อ เพิ่นว่าก็เอาแต่ 05 แหละ
อ๋อ มีคนมากระซิบบอกแม่
มากระซิบบอกอยู่ ก็เลยซื้อซะ
โอ้
ซื้อก็บ่กลับบัด
กระซิบอยู่ที่ไหน ที่นาหรืออยู่ที่บ้าน
อยู่ที่นา
ผีนาคือเก่าบ่
ที่นาคือเก่า
จ้ะ
มันได้มาก่อนเลย บ่ทันของเจ้าของสิมาบอกอยู่
แสดงว่าอันผีงวดเมื่อกี้น่ะ ผีนามากระซิบบอกแม่
มากระซิบบอกอยู่
05
05
ตัวเดียวเลยติ
ก็เอาแต่ 05 แหละ บ่กลับ 50
เพิ่นบอกตัวเดียวเลยติแม่
นางไปผุ่นไปผุ่นเด้อ
เออ กะยาเพิ่นดอก กะยาเพิ่นดอก ปล่อยเพิ่นเลย
หาพี่มา
เพิ่นก็อยากเข้า เพิ่นอยากเข้ากล้องอะเนาะ เพิ่น
เพิ่นตะแคเพิ่นนาง ตะแคเพิ่นเด้อ
เออ อยากให้ยายตันเปลี่ยนให้
บอก อย่าว่า อย่าว่า มันเห็นเป็นคนอันนั้น
ต่อแม่
ว่าถึงใช้ก็ว่ามางั้น
ว่าแต่ฮอดไอ้ผีมากระซิบบอก 05
เออ 05 ก็เอา 05 เอาแต่คาน
ค่ะ
20 ขึ้นไปถึง 90 มับ ข้ออันมักศูนย์บางอย่าง มักศูนย์
แสดงว่างวดเมื่อกี้นี่มักศูนย์
หักเอาศูนย์นำหน้าเลยน่ะนะ
ค่ะ ให้มีศูนย์ไว้
เออ นี่ดิ
ค่ะ โอ้
นี่ดิ อันชื่อน่ะนี่น่ะ
อ๋อ เพิ่นบอกอะ แต่ว่าให้มีศูนย์
เออ ไม่มีศูนย์งวดนี้
แต่ว่าบอกตัวเดียวเนาะ คือ 05
เออ 05
โอ้ บัดงวดนี้เด้แม่
งวดนี้นั่น นี่สิเอาตัวนี้นี่ นี่ดิ 79 นี่ดิ 79 แล้วก็ 89
79 89
เออแล้วก็อันนี้แหละ51 สามคู่
51 เอาสามคู่เนี่ยเราบ่ได้เอากระนี่บ้ากระดาษมาได้อมื้อนี้ฝ่าวลืม
เออ อ่า สามคู่
กระดาษมาจดเลยค่ะแม่
มันนั่นแหละสิได้ขนาดเลย บอกกลับ
แม่เอากระดาษแม่มาจดให้นะ เอาที่แม่เขียนเอาเฉพาะอัน
อืม
นั่นคู่แม่นั่นไหม เอาเฉพาะเลขที่แม่เอาให้ FC ไหมค่ะ
จ้ะ
มีสามคู่ป่ะคะแม่
จ้ะ
โอ้เขียนโชว์ FC ให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวให้แม่ตั้นเขียนให้นะคะ เจ๊ตังลืมเอาสมุดมานะคะ อยู่ที่รถนะคะ เดี๋ยวให้แม่เขียนให้นะคะ เป็นตัวเลขอันนี้ได้มาจังไหนคะแม่ ตัวนี้มันได้มายังไง
ตัวนี้บอก
แมน
ตัวนี้ก็ฝันคือกัน หากมันทำบริซ้ำนะมันบรินอนนาอยู่
อ๋อ
มันบริซ้ำ
แต่ว่าฝันอยู่พี่
ฝันแบบนี้
ฝันอยู่บ้าน ค่ะ เป็นตัวเลขที่ฝันอยู่ที่บ้านนะคะ แม่หนูเขียนให้ก็ได้ เดี๋ยวเจ๊ตังเขียนให้นะคะ
89 เอา89ก่อนเลย
แม่ตั้น งวดวันที่1 มีนาคม 68เนาะแม่เนาะ
เออ
อันนี้ก็คือมีตัวไหนบ้างคะแม่
89
89
79
79
แล้วก็ เอ๊ะ36บ่ว่าไง36เอา36นั่นล่ะ
36มีจะครูมีแค่สามแม่นบ่
มีสามคู่นี่แหละ
อ๋อ อันนี้สำหรับตัวเลขนะคะถือบ่นี่ ถือบ่ เบิ่งซะก่อน
เบิ่งก่อนจะฟ้าวหลาย
ใจเย็นๆพี่น้อง
หน่อยนี่ เอ๊ะตัวไหนวะ ที่เขียนไว้นะเนี่ย นี่ปลาเหรอ
อ๋อ
อืม
ปิดบ่มืออื่น อิหยังเนี่ย โอ้ย
แม่
เพื่อนมัน
แม่น
โอ้เฮาเฮาเจ้า
เอ๊ะไม่ใช่เลยบ่เห็น
เห็นบ่
บ่เห็น89 79 63 63มันเอาบ่เอาละ61 63เอา63มา63นี่นี่นี่
โอ้เอา63
นี่ เอา63
จ้ะ
คือจะเอาหาหนึ่งก็ได้เหรอ มากหาหนึ่งมันนั่นไหนก็ซื้อตัวหาหนึ่ง
63นี่นะ36เขียนไปแล้วนะ
เอ้ย
36แล้ว ไปกลับเอาเนาะ
ไปกลับเอาอะไร
ค่ะก็จะเป็น89 79แล้วก็36มันบอกค่ะแม่ อีกตัวเรื่องอีหยัง51บ่
หาหนึ่ง
ใส่
ที่มากว่าจะเอา
51เป็น4ตัวเนาะแม่เนาะ
มาบ่ต้องไป
อ่ะวงไหวพี่น้องเป็นตัวเลขของแม่ตันเนาะอันนี้มันเป็นยังไงแม่ที่ไปที่มาเราให้ FC ฟังเนี่ย
อันที่ไปที่มาบอกอัน
ค่ะ
อันโตอันเด็กตัวนี้นะ79นี่
ได้มาจังใด
ก็บอกเลยกระชีบมันบอกเลย กระชีบบอกคืออันวางอันหาศูนย์นั่นแหละ
หมายความว่าผีมากระซิบบอก เพิ่นมากระซิบอีกตี
มากระซิบอีกว่า79เรื่องบาทนี้เพิ่นว่าคนนี้แหละ
อ๋อหมายความว่าไอ้งวดที่ผ่านมาเพิ่นกระซิบบอก05ก็คือผีตนเดิม
ก็ พี่ตัวเดิม แต่บ่กลับนี่แม่มันบ่ถือ ถืออยู่ถือมันจะโต
ซื้อเลขให้ถืออยู่แต่แม่นั้นบ่ได้กลับเลยบ่ถือ
บ่ได้กลับมันเลยบ่ถือ ซื้อแต่05ที่เพิ่นเว้าบ่กลับ50น่ะแม่
ค่ะ เพราะแม่นี่ชอบเลขศูนย์เนาะ
ศูนย์มักศูนย์ก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้เอาให้เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันเบิ่งได้ตั้ง09 0หยังว่า
ซื้อทุกศูนย์เอาโลด
ถึง02ถึงบ่ถึงดอกว่ะ
ค่ะ
ถึงอันศูนย์
ค่ะงวดนี้ก็เลยมากระซิบบอกอีกบอกค่ะแม่
สิ
ผีผู้หญิงผีผู้ชาย
มัน บ่ก็เลยเอาอันนั่นพ้องเอาอันนี้ก็โตน่ะแม่โตอัน89น่ะ
อืม
เลยเอานำ
งวดนี้เพิ่นกระซิบบอกตัวใดแน่
79
79ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว
งวดที่แล้วก็ตัวเดียวงวดนี้ก็ตัวเดียว
ตัวเดียว
คือ79แล้วบัดนี้ที่ว่าอะไรนะ89
89นั่นน่ะไปว่าโตอันนั้นมันน่ะซื้อ
มันมีที่ตัวที่ไม่กระซิบนั่น89 36แล้วก็51เด้มาจังใด
เนี่ยอันนี้นั่นแม่ชอบแม่มักต้นชุมน้ำมัน แม่สิซื้อตัวนี้งวดนี้
คล้ายๆก็ว่าแม่ตันนี่คือจะเอาเลขนะถ้าเอาเลขของตัวเองนี่จะมีเลขกระซิบแล้วก็2แล้วก็จะเป็นเลขที่ตัวเองชอบเลขเก่งเนาะแม่เนาะ
เออนั่นล่ะ
เอา FC ฟังไว้เด้อนะคะสำหรับตัวเลขของคุณแม่นะคะ แม่จะเอาตัวเลขที่ว่าผีนามากระซิบบอกหรือ79ไปกลับน้ำเนาะ
อืม
ต้องไปกลับนี่เนาะ
เออ
มันจังบ่พลาด
มันจังบ่พลาดย่านมันพลาดคือวางหัน
<laughs> ยายตันพลาด
โอ้ยพลาดได้ลีวางหันโอ้ยเสียหัว
คือเทือคือกลับอยู่บ่เว้นบ่
คุณเรือละกลับคุณเรือมีเทื่อนี้บ่กลับ เพราะว่ามันเพิ่นเว้าคักกันดีว่า
05
เด้อ05 05เพิ่นว่า
ท่านว่าจะได้ก็แม่
05 05เพิ่นว่า
ใส่หูเลยบ่
เออนี่ เออบ่ลืมดอกก็เลยว่าสิอย่าหายไหม
ค่ะ
หัวขึ้น
อืม
โอ้เพิ่นมาบอกแม่นี่ซั่นดอก
แสดงว่าเพิ่นมากระซิบใส่หูนี่อยู่ทุ่งนาว่า 05 05สิบ่
อืม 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 บัดนี้ผัด79 79
งวดนี้ก็บอกแล้ว
เออ79อันนี้นี่
กระซิบดังบ่แม่งวดนี้
ก็ ธรรมดานี่แหละก็เฮาได้ยินนี่แหละ พอดีเฮาได้ยินนี่
เพิ่นบอกว่าจังใด
79 79 สามเทื่อมันว่า
79 79
แล้วก็ เออแล้วก็79 แล้วก็เศร้า
79 โอ้แสดงว่ามากระซิบบอกนี่สามเทื่อเนาะแม่เนาะ
เออเออ
ค่ะ
เท่านี้แหละ นะ ก็เลยอันนั้นก็เลยจำได้ไม่ต้องเขียนไว้เลยเลขเจ้าของมันจำได้
กะ ค่ะ อืมงวดนี้สิมีเท่านี้เนาะ
เออเท่านี้แหละกับ 89นี่ฮะ
ค่ะ
มักขนาด89อ่ะ
ก็จะเป็นตัวเลขให้ FC ดูก่อนเนาะจะเป็นตัวเลข
เออ 89
ผีนามากระซิบจะมีแค่ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เออ อืม
เดี๋ยวให้ FC ดูทีละกล้องด้วยพี่น้อง
79
มากระซิบบอกนะคะ ก็จะมี79ตัวเดียวนะคะ79 79 79นะคะ ส่วน 89แล้วก็36แล้วก็51จะเป็นตัวเลขชอบใช่ไหมแม่
อืม จ้า
ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ งวดที่แล้วก็มาบอกงวดนี้ก็มาบอก
อืม ปกติบ่บอกดิเฮาก็เริ่มนี่แหละ เฮาก็เริ่มนี่
เริ่ม05นี่แม่นบ่
เออเริ่มช่วงนี้แหละ05นี่
อ๋อตั้งแต่เจ๊ตังไปนี่เพิ่งจะเริ่ม05นี่แม่นบ่
เริ่มเออเริ่ม05
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
เออ
ก็ถือว่าให้ FC เอางวดที่สองแล้วแม่เนาะ
อืมเอางวดที่สอง
งวดแรกไม่ได้มาตามนะคะ อันนี้จะเป็นงวดแรกนะคะ
อืม
ที่ผีกระซิบบอกนะคะ มาหาคุณแม่ตั้นนะคะ เป็นงวดแรกเนาะ
เพิ่นสิบอกที่โอ้เพิ่นอันบอกอยู่แต่
ค่ะ
งวดนี้น่ะจักเลย ถามมันบ่ถือเว้าเผื่อไว้
ฮะ เราเพื่อไว้
เออจะซื้อหลายๆซื้อ พอได้อันนี้ล่ะพอได้อยู่ได้ฟังนี่ล่ะ
กะย่ามมันถือเข้าผัดบ่ได้มา
อืม บ่ได้มาหลี
เฮาก็บ่รู้เนาะแม่เนาะ
อืม
ก็พอดีว่าช่วงมันบ่เข้าก็เลยพักไปซะก่อน
ให้กู อืม
ค่ะ บัดนี้เลขเข้าพี่น้อง แคปหน้าจอนะคะสำหรับผีกระซิบนะคะ7997เด้อพี่น้องอย่าลืมไปกลับส่วนเลขชอบ
อืมไปกลับพร้อม
เลขเก่งนี่จะมี89 51แล้วก็36เนาะค่ะแม่
จ้า
อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้อง เอาเบอร์โทรให้ FC เนี่ยเป็นหยังนี่ เอาเบอร์โทรลงเนี่ย เธอ FC อยากโทรมาถาม
อ่ะเขียนเอาตรงที่สิล่า
เธอเจ๊ตังบ่มาเนาะโทรถามเบอร์0
08
08
8ยังวะ ลืมแล้ว
ศูนย์ยังล่ะ
โอ้ยลืมเลยว่ะ
ลืมแล้วบ่ลืม
ขอบโดนเลย
เดี๋ยวเบิ่งเจ๊ตังเบิ่งที่นี่ให้ก่อน
ไอ้แม่งยังก็แม่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว 088
เอ้ย
620
เออ นั่นแหละ จำบ่ได้
3060
จำได้อยู่แล้ว อันนี้ 08 หยังก็
088 นี่ดิ
โอ้ ว่ะ
เอ้า เดี๋ยวให้ FC เบิ่งเด้อ ถ้าเจ๊ตังบ่มาก็ให้พี่น้องนี่โทรมาถามเอา เวลาเลขถืกก็จังสิว่า โอ้ ถืกอีหลีแหม เนาะแม่ สำหรับ
จันบ่ถืกก็เอา FC หมดไม้ ต่อไปจะบ่ท้อถอย
แม่น บ่มีไผฮู้ว่ามันสิออก
โอ้ย เนาะ บ่ฮู้ ไผบ่ฮู้แล้ว ฉันฮู้ ห้วย ขายไฮ่ขายนาพุ่นแล้วมาซื้อนั่น ทุ่มบาดเดียวเลย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ให้ FC สุขๆ มันๆ สุขกูสุขคนเด้อพี่น้อง
เออ
แม่ต้านขอบคุณหลายๆ ค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ
จ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ